ทำสัญญาซื้อบ้านต้องได้บ้านไม่ผ่อนลม การซื้อบ้านเมื่อชำระราคาครบถ้วนแล้ว จะต้องได้รับการโอนกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินจากเจ้าของบ้าน ปัจจุบันการซื้อบ้านเรามักจะขอสินเชื่อทำสัญญากู้กับธนาคารและผ่อนชำระกับธนาคาร แต่ในกรณีที่ผู้ซื้อไม่สามารถขอสินเชื่อ หรือทำสัญญากู้กับธนาคารได้ แต่ต้องการทำสัญญาและผ่อนชำระกับเจ้าของบ้านโดยตรง สามารถทำได้หรือไม่ และมีข้อควรระวังอย่างไร ตามกฎหมาย การทำสัญญาซื้อบ้านกับเจ้าของบ้านและผ่อนชำระโดยตรง โดยมีเงื่อนไข กรรมสิทธิ์ยังไม่โอนไปจนกว่าจะชำระราคาเสร็จสิ้น เป็นรูปแบบหนึ่งในการทำสัญญาซื้อขายที่ผู้ซื้อและผู้ขายสามารถตกลงกันได้ วิธีนี้เป็นวิธีที่ง่าย สะดวกสำหรับผู้ซื้อ เนื่องจากผู้ซื้อไม่ต้องยื่นกู้กับธนาคาร ไม่ต้องส่งเอกสาร ไม่ต้องมีประวัติทางการเงินที่ดี แต่ในกรณีนี้มีความเสี่ยงสูง เนื่องจากมีหลายกรณีที่ผู้ซื้อชำระค่าเช่าซื้อครบถ้วนแล้ว แต่ผู้ขายไม่สามารถโอนกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินให้แก่ผู้ซื้อได้ เนื่องจากผู้ขายไม่ใช่เจ้าของที่แท้จริงในทรัพย์สิน หรือผู้ขายนำทรัพย์สินไปจดจำนอง หรือก่อให้เกิดภาระผูกพันจนไม่สามารถโอนกรรมสิทธิ์ได้ หรือผู้ขายเป็นหนี้ และทรัพย์ถูกยึดเพื่อที่จะนำไปบังคับใช้หนี้ ในกรณีนี้ ดังนั้นการทำสัญญาซื้อขายกับเจ้าของบ้าน ซึ่งเป็นเจ้าของที่แท้จริง ผู้ซื้อจะต้องตรวจเอกสารและข้อสัญญาให้รัดกุม โดยเฉพาะจะต้องตรวจสอบให้ชัดเจนว่าได้ทำสัญญากับเจ้าของซึ่งเป็นเจ้าของทรัพย์สินที่แท้จริง และตรวจสอบว่าทรัพย์สินที่ทำการซื้อขายปลอดจากการจำนองหรือภาระผูกพันอื่นๆ ทั้งนี้ผู้ซื้อและผู้ขายอาจมีข้อตกลงเพื่อเป็นประกันในการปฏิบัติตามสัญญาได้ อย่างเช่นจะตกลงกันว่าให้ผู้ขายโอนทรัพย์ให้แก่ผู้ซื้อ และผู้ซื้อทำสัญญากู้ให้กับผู้ขาย จากนั้นนำทรัพย์สินไปจดจำนองประกันสัญญากู้ให้กับผู้ขายอีกครั้งหนึ่ง ดังนี้จะเห็นได้ว่าการทำสัญญาซื้อขายกับเจ้าของบ้านที่แท้จริง จะมีข้อควรระวังที่ผู้ซื้อจะต้องพิจารณาหลายด้าน ต่างจากการซื้อขายบ้านที่ผู้ซื้อขอสินเชื่อและทำสัญญากู้กับธนาคาร ต่างจากการทำสัญญากู้กับธนาคาร ที่มีขั้นตอนที่ยุ่งยาก แต่ก็มั่นใจได้ว่าหลังจากชำระครบถ้วนแล้ว ผู้ซื้อจะได้รับโอนกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินตามกฎหมาย ทางที่ดี การทำสัญญาซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ที่มีราคาสูง ผู้ซื้อควรที่จะขอสินเชื่อ ทำการซื้อขาย และจดจำนองต่อสถาบันการเงินที่มีความมั่นคง เพื่อที่จะเป็นประกันว่าเมื่อชำระราคาครบถ้วนแล้ว ผู้ซื้อจะได้รับโอนกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินไม่เป็นการผ่อนลมค่ะ